สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิง ท้องไร่ท้องนาหลังจากการเกี่ยวข้าวแล้วจ้า เกี่ยวข้าวแล้วแล้วจ้า เกี่ยวข้าวแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวแต่ต่อเฟี้ยงละจ้าบาทนี่ มื้อนี้กัน ออกมาให้หน้าเบิ่งเลาะเบิ่งหน้าเบิ่งสวนเจ้าของจ้า เบิ่งกันนะว่าพ่อบ้านเราได้ข้าวหลายปานใดจ้ามาเบิ่งพ่อบ้าน ได้ข้าวหลายปานใดน้อปีนี้ เพิ่นกำลังตากข้าวอยู่จ้า วิธีตากข้าว บ่เอาไปตากอยู่ ถนนคือ ในข่าวดอกพอดีที่มันหลายอยู่จ้า ก็เลยเอามาตากไว้ ตรงข้างๆกันนี่แหละจ้า ก็เป็นที่เจ้าของ เข้าไป หาพ่อบ้านกันนะเพิ่น เขาคือบ่ค่อยได้หลายแท้ปีนี้ ได้หน่อยหน่อยจ้า สงสัย เฮ็ดนาหล้า น้ำมันมาบ่สม่ำเสมอมาหล้าโพด ข้าวได้หน่อย นี่ก็สิเป็นข้าวเจ้าของแน่พี่น้องได้บ่หลายได้จ้าปีนี้ ผลผลิตได้หน่อยๆนึงจ้าโอ้แต่เลยโตนสาดเนาะ พ่อบ้านเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะจ้าปีนี้เฮ็ดข้าว
โอ้ยผิดเป้าพี่น้องเอ้ย มาแรง มาแรงกันหญ้าเกิดบ่มีเวลามาเบิ่งยาก หญ้าเกิดหลาย รถเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้ รถเกี่ยวก็ได้ นะ
เป็นหยังรถคือเกี่ยวบ่ได้ล่ะพ่อบ้าน
เพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นหญ้าหลายแบบเนี่ย
อ๋อ
มีหญ้าแบบนี้หลาย
อ๋อ มันมีหญ้าแบบนี้
รถเลยบ่เกี่ยวให้
รถเขาเลยบ่ยอมลงเกี่ยวให้จ้า
บ่หมุนให้
เขาบ่หมุนให้ <laughs> ว่าซั่น เขาบ่หมุนบ่เก็บให้เฮา โอ้เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าเฮ็ดนา ชาวนาก็จั่งซี้ล่ะจ้าอดเอา ได้ข้าวก็ราคาก็ตกต่ำเนาะปีนี้แม่นบ่พ่อบ้าน
แม่น
ได้ยินว่าข้าว ตันละเท่าใดจ้า
2 วัน 9 บาท 10 บาทนึงบ่
9 บาท 10 บาทโอ้ยหักค่าแรงค่าปุ๋ยค่า
บางแห่งแต่ว่าเป็นบาง
รถไถออกก็ บ่ได้หลายดอกจ้าได้พอส่ำนั้นน่ะจ้าได้พอได้กิน
ปีนี้บ่ได้เครื่องปีกายเลย
พ่อบ้านเพิ่นว่าปีนี้บ่ได้เคิ่งฮอดปีกายว่าซั่นว่า
ปีกายเลย120 สอบปีนี้สิพ่อ 40 สอบบ่นี่
แต่ได้ต้นเนาะ นา 4-5 ไร่ได้ส่ำนี้ก็ตะได้โตนชาติ <laughs> โอ้ย ส่ำเล่นของเฮียนน้อยจ้ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปีนี้ เมื่อยถิ่มซื่อๆ จ้ะ เบิ่งดู หม่องตากข้าวก็ตั้งบักหลาย แต่ข้าวบ่มีตากพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งพ่อบ้านจ้ะ เพิ่นมาเฝ้าอันนา เพิ่นน่ะ มีฮอดหม่องนอนพุ้นเด้ เพิ่นนึกว่าเพิ่นสิได้ข้าวหลายคือปีเมื่อกี้ ผิดหวังเลยจ้ะ ได้ข้าวน้อยๆ หนึ่ง เพิ่นมานอนนาจ้ะ แม่บ้านก็เลยออกมาส่องเบิ่ง แม่นอีหยังของเพิ่นล่ะนี่ โอ้ มาสำรวจเบิ่งของกินพ่อบ้าน เพิ่นนักล่าหนูอยู่เด้อจ้ะ นี่เพิ่นไปหาหนูมา แช่น้ำแข็งไว้พร้อมพุ้นแหล้ว โอ้ พ่อบ้านเพิ่นมักล่าหนูจ้ะ ข้าวขึ้นเล้าแล้วก็สิล่าหนูตั๊วจ้ะบัดนี้ โอ้ย มาส่องเบิ่งท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาจ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้า คลิปนี้ก็มาตากข้าวจ้ะพี่น้อง มาตากข้าวแค่นี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ